แตะนิดเดียวแตะนิดเดียว ดูนะผมจะปล่อยคัดให้ดูนะผมจะปล่อยคัดนะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่า อยากได้เครื่อง สองพัน เอช พี นะฮะ เออบอกว่า ให้ผมสอนลงหน่อยนะฮะ ผมก็ไปหาเจออยู่นะครับ มันเป็น mod ของอ่า Steam Workshop นะฮะ ลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างเลยนะครับ ใต้ description นะครับ พอติ๊กเข้าไปเสร็จนะฮะ จะขึ้นลิงก์นี้มานะฮะ ก็สำหรับใครที่เข้าสู่ระบบใน Google Chrome เนี่ยก็กดสมัครสมาชิกนะฮะ พอกดสมัครสมาชิกก็มัน mod ตัวนี้ก็จะไปอยู่ใน เครื่องเราเลยนะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะฮะ พับตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ เปิดแอป Steam ขึ้นมาครับผม โอเค พอขึ้นมาหน้าหน้าหลักอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็ ไปที่ชุมชนนะครับ ไปที่เวิร์กช็อปนะฮะ สำหรับคนที่เล่นเกมแท้จะได้เปรียบมากเลยนะฮะ ก็ ไปตรงเวิร์กช็อปเสร็จแล้วค้นหาเวิร์กช็อปพิมพ์คำว่า Euro Truck Simulator สอง นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ค้นหาคำค้นหาเนี่ย เอานี่ใส่เข้าไปครับผม คัดลอกครับ วางครับ ค้นหาเลยครับ นี่จะขึ้นมาแล้วนะครับ รูปเดียวกันเลยนะฮะ ลองดูนะครับ สิบห้า เกียร์ สับกันมือแตกเลยทีนี้ เอากดสมัครสมาชิกครับ นี่เห็นไหมกำลังดาวน์โหลดนะฮะ นี่มันดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ และมีตัวอื่นๆด้วยนะฮะ ก็ถ้าอยากเล่นก็ลองดูนะครับ อันอื่นๆนะ ตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยว เราไปลองตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เข้าเกมเลยครับผม มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว อ่ะ ไปตรง Mod Manager ครับผม นี่นะ ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามัน ติดตั้งให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ถ้า ติดตั้งมือก็จะทำแบบว่า ก๊อปไปใส่ไฟล์ไปใส่ไฟล์ mod นะครับ เหมือนทุกคลิปเลยนะฮะ อ่ะ กดให้เป็นสีเขียวครับผม กด Confirm and Change ฮะ กด Continue นะครับ อ่ะ ทีนี้กด Drive ครับผม ไม่รู้ว่ารถคันนี้จะใส่ได้หรือเปล่านะ อ่า อันนี้ใส่ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวซื้ออีกคันหนึ่ง มันน่าจะใส่แล้วกันรถเดิมนะ รถเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารถรถ mod บางครั้งมันมันใช้ไม่ได้ เออ งง รถ mod ที่ไม่มีเสียงมาให้ เออ ต้องต้องพูดอย่างนี้ รถ mod ที่ไม่มีเสียงมาให้ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมดูว่ามันมีรถอยู่ในนี้หรือเปล่า โอเค เอาคันนี้แหละ Streamline นี่แหละ เอา กดไรกดไร Streamline คันนี้เป็นรถเดิมเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไร ไปที่ร้านค้านะครับ กด Customize นี่มาแล้วนะครับ มีสองเครื่องนะครับ พันห้ากับ สามพัน นะครับ ใส่ พันห้า แล้วก็ใส่เกียร์ เฮ้ย มันมีแปด speed เหรอ แปด speed ลองดูใส่ พันห้า ไปก่อน เสียงจะเป็นยังไง จะดุแล้ว สตาร์ทดู เสียงไม่ดุฮะ โอ้โห จม เดี๋ยวลองขับดู สักครู่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสลับจอแป๊บหนึ่งนะฮะ พวงมาลัยผมอยู่อีกจอหนึ่ง เอาละคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่เป็นเครื่อง พันห้า นะครับ พันห้า เอช พี นะครับ ใส่เป็นหก speed เนาะ ไม่ได้ใส่ สิบสี่ speed นะครับ เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ ขี้เกียจสับนะฮะ เอาแค่หก speed เอาลองดู มันจะ max เท่าไหร่ เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก หมดยังเนี่ย หมดละ น่าจะหมดละ สุดที่ประมาณร้อยเจ็ด หรือไปได้อีก ประมาณนี้ ร้อยเจ็ดหก ร้อยเจ็ดสิบหกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลองเครื่อง สามพัน บ้างนะฮะ สามพัน เอช พี แล้วก็ หก สปีดนะครับ ก็แล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ผมใส่เครื่อง สามพัน มาละ โอ้โห รอบมาอย่างไวเลย ลองดู โอ้โห เอาต้องไปให้สุดครับ ร้อยเจ็ดเก้าหรอ ทางมันไม่ค่อยตรงนะแถวนี้นะ ประมาณร้อยแปดนะ ร้อยแปด ผมว่าผมลองเกียร์ของมันดีกว่า ลองไปใส่เกียร์ที่มันให้มาดีกว่า น่าจะ น่าจะดีกว่านะ ก็แล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ เราได้ ผมได้ใส่เป็นออโต้นะครับ เป็น สิบห้า เกียร์นะฮะ ไปลองเหยียบกัน โห มันเปิดด้วยเกียร์เก้าเลยเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ มันจะสุดที่เท่าไหร่ ผมอยากรู้ว่ามันจะสุดที่เท่าไหร่อะ ความเร็วอะ เฮ้ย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  สองร้อย สองร้อย งานนี้มีสามเปล่า ยังไม่สุดครับ สองร้อย ยังไม่สุด ประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าเนาะ สองร้อยสี่สิบ สุดไหม สุดยัง สุดยัง ยังไม่สุด ยังไม่สุด ไปได้อีก ไปได้อีก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห วิ่ง สองร้อย นี่สุดยอดแล้วคุณผู้ชม เผลอๆมีแตะ สามร้อย นะ มันทางมันโค้งครับ ดูดิ รถก็เยอะด้วย เบรกนะ เฮ้ย เบรกหน่อย โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ สองร้อยกว่านะครับ ความเร็วอยู่ที่สองร้อยกว่านะครับ รถเยอะนะครับ ขับยากนะ เอาล่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมว่ามันมันยังไม่สุดนะ จริงๆ มันยังไม่สุดนะครับ ยังไม่ยังไม่สุด ผมมีอยู่อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ แถมให้นะครับ วันนี้คลิปมันสั้นไปนะฮะ ผมเอาให้มันเป็นสิบนาทีไปเลยนะฮะ ลิงก์นะครับ ก็ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้เป็น Google Drive นะครับ ดาวน์โหลดจาก Google Drive นะครับ วิธีโหลดก็นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่กดดาวน์โหลดปุ๊บ จะเด้งขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะฮะเป็นไฟล์ เอส ซี เอส ขนาดไฟล์ สี่ เมกนะฮะ อันนี้ โอเค ได้ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็ไปตรง Document นะฮะ แล้วก็ไปตรง Euro Truck แล้วก็ไปตรง Mod ครับ แล้วก็ลากใส่เลยครับผม ของผมมันมีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้สุดนะฮะ เครื่องนี้สุดแน่นอนนะครับ รับรองได้เลยนะครับ ลองเข้าเกมดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมใส่โหมด ก็คือเข้าเกมมาก็ใส่โหมดก่อนนะครับ ไปตรง Mod Manager นะฮะ อันนี้เราเมื่อกี้เราใช้อันนี้ไปนะครับ ไม่ถึงใจครับ ติ๊กออกเลยนะครับ ติ๊กออกแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปแทนนะครับ กด Confirm and Change ครับ กด Continue ครับ กด Drive ครับ ทีนี้ก็ไปร้านแต่งนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ ก็มาพอมาถึงร้านแต่งก็กด เข้าไปเลยนะครับ เข้าไป ไปดูครับ เครื่องยนต์ ไม่มีนะครับ เลื่อนขึ้นบนนะครับ นี่มาแล้วนะฮะ มีถึง โอ้โห ปัง อันนี้แรงสุดเลยนะ คือแบบอันนี้น่าจะทะลุนรกไปเลยอะ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมลองถึง ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เอช พี นะครับ แล้วก็ สามพันห้าร้อย ผมแนะนำลอง สามพันห้าร้อย ละก่อนนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เกียร์มันจะมีชุดของเขาอยู่นะครับ เนี่ย มีอยู่สี่แบบนะครับ ถ้าจะบรรทุกนะครับ บรรทุกผมแนะนำให้เป็นหกนะครับ หรือไม่ก็แปดนะครับ ถ้าจะขับเล่นแนะนำเป็นสองนะฮะ ผมใช้เป็นหกนะครับ เครื่อง เอาเครื่อง สามพันห้าร้อย ก่อนอ่ะ ลองดู ฟังเสียงให้ฟังเสียงครับ อย่างสุดนะคุณผู้ชม เสียงจะดังหน่อยนะ โอ้จะยกไว้จะยก <laughs> เรียบร้อยนะครับยกได้นะครับยกได้เลย <laughs> อย่าอย่าอย่ากดแรงนะอย่ากดแรงนะเดี๋ยวยกนะ อันนี้เครื่อง ใช่ สามพันห้าร้อย หรือเปล่าเนี่ย สามหมื่นห้าพัน หรือเปล่าไม่แน่ใจ มันมันแรงเกินอ่ะดูดิโลโลหนึ่งนะดูคุณผู้ชมโลหนึ่งนะ เอามายกไว้ ยกแล้ว <laughs> ลอยลอยลอย โอ้โหสุดจริงสุดจริงคันนี้สุด อันนี้เป็นพ่วง ดับเครื่องก่อนดังเกิน เดี๋ยวให้ดูน้ำหนักพ่วงนะเท่าไหร่เนี่ยเก้าตันเก้าตันนี่พายกขนาดนี้เลย <laughs> ขับแบบยกล้อไปเลยนะครับแล้วก็มันมี ห้าหมื่นเครื่องห้าหมื่นแล้วก็ เครื่องอะไรอะเก้าหมื่น อันนี้ลองลองไปเลือกดูนะครับโอ้โหมันแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยยก <laughs> ยกล้อยกล้อ สุดเกิน ถ้าจะเอามาบรรทุกให้ใส่หกเกียร์นะครับหกสปีดเหมือนผมนะ เดี๋ยวเร็วลองไปลองไปวิ่งถนน ลองทางด่วนกัน ไปลองหน่อย ออกตัวกินขาดอื้อหือลอย ลอยทุกเกียร์ป่ะเนี่ยเฮ้ยควบคุมยากหน่อยนะคุณผู้ชมนะ สองร้อย ก็วิ่งประมาณสองร้อยนะถ้าใส่พ่วงนะ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ฟังอ่าเสียงเครื่องห้าพันหน่อยห้าพันหรือห้าห้าแสน รอนานอีกเอา สามหมื่นห้าพัน อันนี้เครื่องโอ้โหห้าอะไรเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าล้าน อันนี้พังเลยนะถึงกับพังเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อย สุดจริงนะสุดจริงเมื่อกี้มันไม่สุดไม่ถึงใจผมเลยนะปัง อันนี้บอกได้คำเดียวว่า ค่อยๆนะ เดี๋ยวลอย โอ้จู โอ้โอ้โอ้ แตะนิดเดียว แตะนิดเดียว ดูนะ ผมจะปล่อยคัดให้ดูนะ ผมจะปล่อยคัดนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เครื่อง ห้าห้าห้าล้านเปล่าห้าล้านนี่น่าจะเอาไปไว้บินนะคุณผู้ชม <laughs> กดทีเดียวลอยเลย <laughs> เดี๋ยวนะฮะ ไปแล้วครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอามาให้สอง mod เลยนะฮะเอา mod mod เดียวมันไม่ถึงใจนะ เอาให้สอง mod ไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบายครับ พ่วงหกตัน เอ้ยเก้าตันหรือเปล่า พ่วงเก้าตันยังบินเลยนะอันนี้ ไปแล้วครับ
To see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now.